ในกรด
หืม เอ้า
ขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นมานอน
ลงมา
อุ้ย
แผลนายเลือดซึมออกมาแล้วอ่ะ ไปโรงพยาบาลไหมเดี๋ยวฉันพาไป
เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปล้างแผลแล้ว
ถ้างั้นฉันทำแผลให้ก่อน ไปเร็ว ไป
เอาเอา
นั่งอยู่ทำไมนอนสิ นอนฉันจะทำแผล อืม
อืมสบายจริงๆเลย
อยากนอนยาวไหม ขออนุญาตนะคะ
ผู้หญิงถอดเสื้อ เบาๆ
ขอเช็ดแผลก่อนนะ เรียบร้อยค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะมือเบาขนาดนี้
นายว่าฉันมือหนักหรอฮะ
เห็นปกติก็หนักอยู่นะ
หนัก
โอ้ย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 เจ็บ
ก็อยากว่าเอง
โอ้ย
อย่าสำออย มันไม่ได้โดนแผลเลย
ทำอะไรกันอ่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันน่าเกลียดนะ
ฉันทำแผลให้นายกรดจ้ะพ่อ
แต่พ่อเห็นมันจับมือลูก
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นครับคือเมื่อกี้สาริกา
ไปไปไปเข้าบ้าน
เออในกรดอย่าลืมไปทำแผลด้วยนะพรุ่งนี้
อ้าว โอ้ย
bugaboo inter